ฝรั่งเลขสองก็ได้เออ มันจะง่ายเพราะเขาซ้อมมดปีเพ่มาเลิกนะ เอาวงโยกของกาญจนาบ่ เออมามามาเอามาโอ้ยขอบคุณหลายๆได้บุญได้ทานน้ำเดียวอันนั้นนะพะเลยพระวงบ่ อยู่ถนน
ครบห้าสิบนะเพื่อนเลยเฮ้ยตอนแรกนะสองคะแนน
พะเลย
จากก้อนเลย
อันอันนั้นบ่
กรรมการคนละสองคะแนนค่ะ อ่านะคะอันนี้คือ ค่ะนี่คือมติที่ประชุมของคณะกรรมการ
พ่อพลังคายของเฮิร์นนะบัด
ลูกหลาน
มือ มือนี้โลย
เล่าถึงงานประเพณีของวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับประเพณีนะคะในวันนี้ค่ะพื้นที่อำเภอเขาวงก็เป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งพวกเราชาวไทยทุกคนก็ได้สืบสานต่อยอดกันแต่ว่าความพิเศษของเขาวงก็คือมีอัตลักษณ์ของความเป็นภูไทยนะคะวันนี้ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาของประเทศไทยค่ะ
นะครับวันนี้เห็นแต่งชุดผู้ไทยสวยงามเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ค่ะก็แน่นอนค่ะมาเขาวงไม่ผิดหวังนะคะพวกเราจะได้สัมผัสอัตลักษณ์ของซอฟต์พาวเวอร์ก็คือ ในเรื่องของวัฒนธรรมภูไทยที่เป็นอัตลักษณ์ของการแต่งกายนะคะภาษาพูดและก็ความสวยงามของ อัตลักษณ์ของเขาวงของเราก็คือภูไทยนั่นเอง กิจกรรมในงานนะคะก็จะมีการแข่งขันค่ะแข่งขันเรื่องของการประกวดของต้นเทียนค่ะแล้วก็เรื่องของขบวนแห่ซึ่งเราจะแบ่งเป็นประเภทเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนประถมแล้วก็เป็นชุมชนซึ่งเป็นการรวมจิตรวมใจกันระหว่าง ภาคเอกชนแล้วก็บ้านวัดโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดท่านถนนเองที่ท่านก็เข้ามาร่วมทุกปีโดยที่ไม่ได้รับการแข่งขันไม่ได้เข้าการประกวดนะคะก็วันนี้ก็ทุกหน่วยงานทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลกุดสิมค่ะก็ร่วมใจกันค่ะทำกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปีเพื่อสืบสานเป็นประเพณีอยู่แล้วค่ะก็เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะเห็นเป็นชุดไทยซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของการแห่เทียนพรรษาของชาวกุดสิมอยู่แล้วนะคะคือการใส่ชุดไทยแต่ปีนี้ก็จะมีความพิเศษหน่อยเพราะว่ามีการเฉลิมฉลองในของเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเจ็ดสิบสองพรรษาด้วยนะคะก็เราก็แต่งกายร่วมใจแต่งกายกันชุดเหลืองค่ะวันนี้ก็สดใสกันเป็นพิเศษค่ะ ทุกปีนะคะในปีนี้หากทุกท่านได้เห็นบรรยากาศในความสวยงามของปีนี้ก็เรียนเชิญในปีหน้านะคะก็มีกิจกรรมด้วยในส่วนของปีนี้ที่จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คืองานภูไทยนานาชาติซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของเทศบาลตำบลกุดสิมเราค่ะซึ่งเป็นการรวมเอาชนเผ่าภูไทยทั้งประเทศนะคะมารวมอยู่ที่นี่นะคะก็อยากจะให้ติดตามร่วมกันแล้วก็มาร่วมกันท่องเที่ยวในพื้นที่ อำเภอเขาวง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นชาวภูไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาสัมผัสดูนะคะว่าเราจะน่ารักขนาดไหนอยากจะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
เกียรติดำเนินงานครับเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ท่านผู้บริการ ท่านนายอำเภอเขาวงครับลืมขาดไปแล้วพันตำรวจเอกสมชายภูกองชนะครับผม ท่านผู้บริการเทวินฉายโคตรครับผู้บริการโรงเรียนกุดกว้างสาวิทยาท่านผู้บริการประพันธ์ศักดิ์ชัยสิงห์ครับจากกุศลวิทยาสารพร้อมทีมงานทุกท่าน ครับผมเรียนภาษาอำเภอเขาวงในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกครับ
เรียนท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูล นายกองค์การ เทียนเข้าพรรษา เป็นประเพณีอันเก่าแก่และมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในช่วงระยะเข้าพรรษาไตรมาสที่หนึ่ง ที่พระพระภิกษุสงฆ์จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยณสถานที่ใดที่หนึ่งหรือวัดใดวัดหนึ่ง หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนคือการในการศึกษาด้านพระธรรมวินัย และถือปฏิบัติสืบมาเป็นเวลาช้านาน การจัดกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษามีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา สาม เพื่อให้
ท่านนายอำเภอเขาวงค่ะ ท่านคณะผู้บริหารนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ท่าน ศรีภัยวิเศษสอนท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เขตอำเภอเขาวง ท่านภูมิ นายกวิภาวีบุญเรืองค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดสิม พร้อมคณะผู้บริหาร ท่านประธานสภาท่านสมาชิก เทศบาลตำบลกุดสิมนะคะ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ท่านคณะกรรมการจัดงาน และก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเขาวงทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติในทุกๆ ครั้งนะคะ ที่ได้มีโอกาสลงพื้นที่ของเทศบาลตำบลกุดสิม และก็ของอำเภอเขาวงของพวกเรานะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นประเพณีที่พี่น้องชาวไทยของพวกเราทุกพื้นที่นะคะ ได้มีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา แต่เทศบาลตำบลกุดสิมของเรานะคะจะ ที่ผลักดัน
เอาไปเอามาเลย
ในเรื่องของอัตลักษณ์ภูไทยมาโดยตลอดนะคะ
ไปเอามาเลย เดี๋ยวเงินเดี๋ยวทยอยจ่ายให้เอาไปก่อนสองพัน
นั่นก็คือท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะคะ
ได้ปะ นะ
หน้ากันบ่อยๆอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันที่จะมาอาสารับใช้พี่น้องประชาชนดูแลด้วยกัน ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเปิดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของเทศบาลตำบลกุดสิม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ค่ะ
ก่อนที่ท่านนายกจะ ลั่นคอนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอเขาวงท่านนายอำเภอโกศลทวิเศษได้ได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งครับใช่ไหม
เฉลิมขวัญหล่อตระกูลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับท่าน วิภาวีบุญเรืองนะครับท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้กำกับท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาวงนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของเทศกาลงานบุญนะครับ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับเพื่อ ภารกิจ
ไอ้ ไอ้ใช่
อ่าฟ้อนเลยเบิ้งเบิ้งคนเทศบาลเฮาเขายังละผ้าฟ้อนเออ เทศบาลให้ฟ้อนเก่ง
ตอนนี้ท่านนายกถึงไป
ถ้าถ้าไม่ไหวแต่งแต่งไปยืนตรงกลาง
ของโรงเรียนกุดสิมวิทยาสารแล้วค่ะ
ฟ้อนยากบอกอ๋อชุดนี้ฟ้อนไม่ได้ ตามด้วยสมฤทัย เขาวงวิทยากุดสิมกุดกว้างกุดกว้างกุดสิม ตามลำดับ ชุดของเขาวงวิทยา เป็นหอดบานเด้
มาเบิ่งทางนี้ แดนผู้ไทตอนต่อ เขาวงกาฬสินธุ์เฮาจดจ่อ หันมาฟังโทน เฮียนน้อยละนางจ๋า วิถีเฮานี้นะ พรสวรรค์แดนดิน ถิ่น คืองามแสนแท้นา ลงทงผืนม่านนี้ เป็นผืนผ้าฝ้ายงามนี้แล
อีหลวงนำคำเว้า อ้ายมาถามข่าวเจ้าแม่นอยู่ดีหรือว่าบ่ ทางอีแม่ทางอีเจ้าอยู่แนวเลอ คันอ้ายเมือคืนบ้าน ละวอนแม่หื้อมาขอ อีแม่นะหื้อเฝ้ารอ คอยอ้ายอยู่ทางพี แม่นคนดีที่ฟังเว้า แม่นตกลง
แต่ขอเพิ่นยอมสม อย่าเฮือขมทางใน สายแน่นละเพมา อย่าได้ปล่อยเฮือน้องหาง ทางเจอละเดพี น้องสิคองทางผี ทางอายเฮือต้าวคืนเด้ออ้ายเด้อ
โรงเรียนอนุบาลสมุนไพร ปีนี้นะคะเราได้ล้มมือล้มแรงล้มใจนะคะผ้าเดี่ยวเอสต้นเส้นค่ะพี่น้อง ค่ะขอขอบคุณนะคะพี่น้องชาวเขาวงที่มารับชมนะคะ อานักเล่นตัวน้อยๆนะคะของเรานะคะ School participation in the carnival session ปีนี้นะคะพี่น้องขบวนต้นเทศโรงเรียนสมุทรไทย โรงเรียนอนุบาลสมุไทยได้สิบสองขบวนน้อยๆนะคะขอเสียงปรบมือเฮอกันนักเรียนตัวน้อยๆเฮาในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โรงเรียนสมุไทยและโรงเรียนอนุบาลสมุไทยนะคะค่ะปีนี้นะคะเฮาก็ได้รับรางวัลมากมายค่ะพี่น้องมีหวาและเป็นการสวดมนต์แปลได้ที่หนึ่งระดับประเทศค่ะพี่น้อง โสดธรรมจักร Candle Procession of Somthai School and S P School. Please give a warm welcome to แต่งชุดภูไทยและฟ้อนภูไทยค่ะพี่น้องนะคะ Ladies and gentlemen, welcome to the candle procession of Somthai and Ban Somthai School. Please give a warm welcome to our school. Today we want to see the little beautiful students, those who are participated in the candle procession. ปีนี้โรงเรียนสมุไทยและโรงเรียนอนุบาลสมุไทยมาในลำดับขบวนที่สองครับพี่น้องนะคะ ต้นเทียนของเฮาก็ได้เป็นต้นเทียนที่เฮาภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเกิดจากความล้มมือล้มแรงล้มใจ ของบ้านวัดชุมชนโรงเรียนในการเอาเทียนอันเล็บน้อยๆนะคะ มาปักและล่อหลอมเป็นต้นเทียนต้นใหญ่นะคะพี่น้อง ขบวนน้องเล่นสมุไทยนะคะ ได้ขบวนย่อยๆประมาณสิบสามขบวนค่ะพี่น้อง เริ่มก็แต่ขบวนปลายลงเล่นตามด้วยวิธีผู้ไทยค่ะอ่าพี่น้องนะคะอ่าขบวนฟ้อนตามด้วยหนูน้อยสักเถิงนะคะ โดยนะคะขบวนวิธีผู้ไทยเศรษฐกิจพอเพียงค่ะตบท้ายด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง
นั้นเกิดจาก สัปดาห์ที่สามหลังจากที่ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้แล้วนะครับ และพระ ลายแรกก็เรียกว่าลายประจำยามนะครับลายประจำยามจะเป็นไปทั้งสี่ด้านบนล่าง และก็ซ้ายขวา ลายที่สองคือประจำลายประจำยามก้ามปู จะมีลักษณะเหมือนก้ามปูหันไปทางด้านซ้ายและด้านขวาขนาดนะครับ และลายสุดท้ายเป็นลายประจำตาห้อยนะครับ จะเป็นเหมือนดอกบัวตูมแต่หันดอกบัวขึ้นเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์พระรัตนตรัยนั่นเองนะครับ รักษาวัดวาอารามสิ่งที่ดีงาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือพญานาคที่มาปกปักรักษาคุ้มครองวัดวาอารามในทางพระพุทธกวาง กวางมีอยู่สามตัวรวมทั้งนางเทียนอีกสองคนนะครับ เป็นนักเรียนจากชั้นป ปสี่และปห้านะครับสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกคือป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ ที่เมืองพารา
ธรรมอย่างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ไทยโบราณนะคะ พุทธไทยประยุกต์นะคะ สวยงามมากนะคะขบวนนี้นะคะ และขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวพุทธ
เห็นอยู่ในขณะนี้คือต้นเทียนของโรงเรียนเขาวงวิทยา ครับดูที่ต้นเทียนก่อนนะครับ ต้นเทียนนั้นที่หันหน้ามาทางคณะกรรมการนั้นเป็น กากลายไทยและมีพระพุทธรูปปางนาคปกเป็นพระพุทธรูปประจำวันเสาร์นะครับสืบเนื่องจากการที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ วันนั่นเองนะครับ ส่วนพญานาคนั้นเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์ ซึ่งท้าววิรูปักษ์นั้นได้โสดาบันดังนั้นนะครับพญานาคส่วนใหญ่จึงมีความเคารพในพระพุทธพระธรรม ครับเรียนท่านคณะกรรมการนะครับอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นขบวนสุดท้ายของโรงเรียนเขาวงวิทยานะครับ
ฝึกซ้อมเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ ถึงฝนจะตกนะครับแดดจะออกเราก็ซ้อมนะครับนางรำของเราจนมาถึงวันนี้นะครับ ทุกท่าน มาด้วยใจนะครับมาด้วยความเสียสละและเพื่อสืบสานประเพณี
ตามชุมชนต่างๆสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์กับอำเภอเขาวง ขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านปีหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดี